อืม
Spike down A.
กุ๊ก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 
One enemy remaining.
สวยครับ
เฮ้ยเข้าหัวว่ะเลิฟลี่มาว่ะหัวและหัวและ
จริงป้าแล้วพี่กับคุณทีเมะดิ
เฮ้ยดิ้งหัวเศษสองทีป้องป้องไม่มีตัวเลยสักนัด
ต้อง นี่ต้องมีแมตช์แดงแล้ว
เฮ้ย อ้าวเฮีย
คุณทีเมะ
กูจะบ้าไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเล่น โซว่าไม่เคยสแกนโดนเลย ช็อกนัดยังโดนตัวเองอีกเหรอ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ช็อกนัดยังโดนตัวเองอีกเหรอฮัลโหล
อะไรไม่ถึง
ไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็บอกว่าไม่เคยเล่น Sova เล่น
เละเละ
Sova เน้นยิงอย่าใช้ skill อย่าได้ใช้ skill เข้ามาแล้วสองตัวสองตัวอยู่นี่แล้วพี่
ขอโทษ
One enemy remaining.
หุย
30 seconds left.
ไอ้คอฟโดนธนูไปสองดอกเต็มเต็ม
One enemy remaining.
แม่เอามันโอเค
บอกแล้วว่าเห็น
โดนช็อกได้อีกแล้วใครวะ
บอกแล้วว่าเห็น <laughs> ปืนมึงโผล่เพื่อนโอ้ย มึงใครเนี่ย
30 seconds left.
รอบดิ <laughs>
If we go easy on them, they will never learn.
กูจะ บ้า โอ้ย หลัง
One enemy remaining.
สวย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  ซื้อแฟนคอมมันรูดกูเลยนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน แทนแทนแทน
คนไหน
แทน
หลังเหรอ
ข้างหลังเราข้างหลังเราใช่ ไม่โผล่นะไม่โผล่นะมันมีเอาล่อนะ คุณฮิเมะ
เฮ้ย เรามีเหมือนกัน
อย่ากดชิงอย่ากดชิงดิ ทำไม
<laughs>
เฮ้ยมันลงมาแล้ว เฮ้ย มันได้นะตังคุณฮิเมะล่อมาได้ปะ ล่อ ไปขวา
อับจุ๊บปั๊บ อับจุ๊บปั๊บ เรามีเหมือนกันเรามีเหมือนกันเลลี่เรามี <laughs> อย่ากดชิง
Weapon here.